มันเกินความคาดหมายจริงๆครับ ผมก็ได้เดินทั่วในงานนี้นะครับ ผมได้ทักทายกับผู้ที่เข้ามาชมงานนี้ ถามว่าท่านได้อะไรจากงานนี้บ้าง โอ้ก็มีคนเล่าให้ผมฟังได้เยอะแยะเลยนะครับ ผมได้คุยกับ Exhibitor หลายคน Exhibitor ทุกคนเลยถามบอกว่าปีหน้าคุณเกชาจะจัดงานนี้อีกไหมนะครับ แล้วทุกคนบอกว่าปีหน้าจะมีเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมานำเสนอมากกว่านี้ใหญ่กว่านี้ ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ทำให้งานนี้มันเป็นไปได้แบบนี้นะครับ มันเป็นงานที่เรียกว่าทุกคนมาในงานนี้เราบอกว่า enjoy สนุก ได้พบสิ่งที่ต้องการไม่ผิดหวังเลยสักคนเดียวนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่เคยพบงานแบบนี้ที่ไหนมาก่อน แล้วก็อยากให้เราทำงานนี้จริงๆ เพราะว่าเรียกว่าทุกคนที่มาในงานนี้ได้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ที่เข้ามาชมงาน ผู้ที่จัดงาน ที่เราบอกว่า connect the I dot มันได้เกิดขึ้นจริงๆครับ ไม่ใช่แต่เพียงของผู้ที่มานำเสนอนวัตกรรมที่สามารถทำธุรกิจให้มันเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ของผู้ที่มาชมงาน ได้พบปะได้พบสิ่งที่ต้องการ แม้กระทั่งในกลุ่มคนที่มานำเสนอนวัตกรรมเอง ก็มีการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมกัน เกิดธุรกิจร่วมกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า connect the dot เนี่ยเรียกว่าเห็นได้ชัดเลยมันเกิดขึ้นจริงๆครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ทำให้งานนี้มีความคึกคัก มีความสนุก และทำให้เป้าหมายของโครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งครับ